โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ในรายการนะครับ เอ็ม ที on Tour นะครับเอ้ยช่อง เอ็ม ที on Tour นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่โคราชก็มาลั่นที่โคราช ให้ตำรวจรำคาญหูเล่นๆนะครับ วันนี้ ก็บังเอิญมาทำธุระหน่อยนะครับผม ก็ถือว่ามาเล่นๆชิวๆนะครับขับรถเล่น ชิวๆสัก ห้าร้อยกิโลนะ เวอร์เกินไปหรือเปล่าวะ วันนี้ก็อยู่ที่โคราชนะครับอันนี้ก็เป็นบขสนะครับผมบขสนี่นะครับรถทัวร์ไม่รู้ไปไหน ไปไหนก็ช่างเถอะนะ วันนี้เราก็อากาศร้อนนะครับ ว่างๆว่าจะมาหาขับแก๊บฟุตแก๊บไบค์ แพนดงแพนด้านะครับ ยามว่าง อันนี้ก็ไปไหนไปขอนแก่นบอกขอนแก่นทำไมไปทางนี้อ๋อสงสัยมาจากขอนแก่นนะครับผม ข้างนี้ก็จะเป็นบขสนะครับ เอาไปแล้วเลย ไปเลย โอ้ โอ้โคตรแรงนะครับผมโอ้ พระเจ้า ไม่มีอะไรแรงเท่าคันนี้อีกแล้ว เย็ดเคโอ้ โอ้นำหน้าหมูเลยไม่มีรถสักคัน เย็ดเคมันแรงจริงๆว่ะ โอ้พระเจ้าช่วยด้วยเอาไม่อยู่แล้ว โอ้เอารถไม่อยู่แล้วว่ะ เย็ดเคโอ้เขาโค้งเป็นไงจังหวะเนี้ย โอ้พระเจ้าพระเจ้า เย็ดเคอ่า มันเรียงแก อ่าเรียงโหด เอาไม่อยู่ โอ้ โคตรเหนื่อยเลยหัก <laughs> หากว่าเงย อันนี้ก็เป็นแยกปีกษัตริย์นะครับโคราชนี่รู้จักกันดีชาวโคราชปีกษัตริย์
Okay.
เอาไปแล้วเลย อ่า ไปแล้วนะครับผมตอนนี้ผมไม่รอใครนะครับผม ซัดเบิร์นปอกเลย นำโด่งเลยนะครับคนเดียวเพราะว่ามันแรงจริงผมยอมรับเลย มันโคตรแรงนะครับผมมันคือว่าใช้ได้เลยนะครับ จนผมจะเอาไม่อยู่แล้วมันเร็วมากแล้วตอนนี้ แหมไม่มีใครมาเลย และหันหลังหายมิดซีเรีย ได้เนี่ยแต่ดากเด้อครับผมบอกไว้ก่อน อ่า เอาให้ตำรวจเย็ดเท่ กูงานเข้าแล้วมาตำรวจ เอ้ย เอ้ยตำรวจเต็มทางเลยเปล่าเขาซ่อมไฟฟ้านะครับผมเออ ก็ฝากท่านผู้ชมนะติดตามรับชมช่อง เอ็ม ที ออนทัวร์ ด้วยนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ เพื่อจะมาทำคลิปสนุกฮาฮา ภาคมันให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ก็จัดซะเต็มเลยนะครับไอเชฟก็มาดิเชฟ อ่าอ่ะ ไปไง ร้อยกว่านะครับ มันแรงจริงนะครับท่านผู้ชม ผมก็เอาไม่อยู่เหมือนกันเพราะว่ามันเร็วมาก เร็วจนผมเนี่ยจับความเร็วไม่ได้เลยโอ้ เร็วจริงๆนะครับผมยอมรับเลย บิดมาบิดมาเลยนะ ท่านผู้ชม อ่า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 ยังไง ยังไง โอ้บ่เห็นผมเตี้ย มองดูผมว่า เออ เอามีคันไหนจะมาแข่งเอ้ยสีชมพูขึ้นมาแล้วอ่ะ เย็ดเท่ จะดันสู้หรือเปล่า สักหน่อยเดี๋ยวนะผมก็ไปแวะกินน้ำก่อนนะครับผม ที่โลตัสเอ้ยเซเว่นเซเว่นผู้สนับสนุนหลักนะครับ ดันยาวเลยเอา ดันแบบไม่รู้อีโนอีเนอะไรเลย บอกได้คำเดียวนะครับว่ารถโคตรติด ดันอีกดันอีก ดันยาวเลยไป ไป ยาวเลย ไป โตโยต้าวีโก้สมาร์ทแคป มาได้เลย แซงไปแล้วนะครับมา บอกไว้ก่อน ผมมันเทพอยู่แล้ว อ่า เฮ้ย ตำรวจวะ เย็ดเค เอาแล้วเขาตรวจจับความเร็วกูแน่ เสร็จแน่กูเบนซ์เอาเบนซ์มาสิเบนซ์ เออ เอามาสิมาสิ